ที่จะทำต่อ ก็ก็ก็พยายามทำอยู่นะครับท่านนายกทุกคนก็ขอให้ท่านได้ ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่ของท่านและขอให้ท่าน มีโอกาสกลับมาเป็นนายกอีกต่ออีกไม่นานนะครับเพราะว่าแค่อีกปีเศษๆนะ ของผมก็คือกันยา หกกันยาก็จะหมดวาระ ของท่านก็ไม่ทราบว่า นานกว่าผมหรือไม่ นะครับคาดว่าอนาคตจะเป็นเทศบาลร่วมกัน เนาะว่าไงคือก็จะกำลังร่างกฎหมายเทศบาลอยู่ ประชาคมของผมก็คือผ่านนั่นแหละผ่านมาจากเป็นเทศบาล ถ้าทุกตำบลว่าผ่านนั่นคือร่างเทศบาลคงที่เขาสภาสภาผู้แทนราษฎรต่ออีกสมัยต่อไปอาจจะเป็นเทศบาลนะครับ เอาครับเชิญท่านอาจารย์ต่อเลยครับ
โอเคนะครับก็อย่างที่เรียนท่านก่อนที่จะแยกย้ายกลุ่ม อยากได้ความเห็นของแต่ละกลุ่มที่เรามีหนึ่ง สอง สามนะครับเป็นตัวแทนอาจจะท่านที่ ไม่รู้ว่ามอบหมายกันไว้หรือยังนะหรือว่าบางท่านที่คิดว่า อยากแสดงความเห็นแต่ว่าคิดว่าอยากจะได้กลุ่มละหนึ่งนะครับว่าเวลาค่อนข้างสั้นละอยากให้ท่านช่วยนำเสนอว่าวันนี้ท่านได้เรียนรู้นะครับกระบวนการทำงานหรือวิธีคิดอะไรจากอบต.บางแสงบ้างขอเชิญกลุ่มที่หนึ่งครับผม เชิญครับ
ครับเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงนะครับ
วางแสง
วังแสงขออภัยครับวังแสง แล้วก็ คณะผู้บริหาร ที่ได้เดินทางมาศึกษาดูงานทุกท่านนะครับผม สำหรับผมก็เฉลิมศักดิ์ชมภูเลิศนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ภูลิงช้างมาจากกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์มาวันนี้ก็ สามคนสี่คนมาสี่คน ก็มาเพื่อจะมาเอาความรู้จาก จากท่านผู้รู้ไปปรับปรุงกองทุน สปสช ที่ตัวเอง ดำรงตำแหน่งอยู่คือหอนทำไม เสียงดังเกินไปวะ สำหรับผม ก็ได้เคยไปอบรมบ้างแล้วก็ศึกษาจากเจ้าที่ จากเจ้าที่ผู้รู้ ผู้ที่รู้ก็ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าที่สาธารณสุข เป็นเป็นเป็นพี่เลี้ยง เพราะว่าสาธารณสุขอำเภอนี้จะเป็นคณะเป็นกรรมการโดยตำแหน่งเป็นที่ปรึกษา กองทุนหลักประกันสุขภาพสปสชนี้มันจะมีกรรมการบอกเขาจะบ่งมา เราจะไม่เลือกว่าสุ่มสี่สุ่มห้า เขาจะมีไม่เกินกี่คนมีนายกเป็นประธานมีเจ้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลชุมชน มีอสม มีอบต ไม่เกินสองคนมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านเขาจะ ล็อกเป็นสเปคมาตายตัว เราจะว่าเราจะคิดว่า อยู่ อยู่บ้านเขาว่าอยู่ซื่อๆไปเอาหัวคะแนนมาตั้งใส่ก็ได้ได้อันนี้ มันก็เขาขอบเพิ่น ทีนี้สำหรับตัวผมก็ พอจะรู้เรื่องนี้ ก็พอสมควรก็อยากจะเสนอทางสมาชิกไม่ใช่สมาชิกผู้ที่คณะผู้บริหารที่มาศึกษาดูงานวันนี้ สำหรับกองทุน กองทุนสปสชนี้ ส่วนมาก ผมนี่แหละไม่รู้ว่าเป็นเงินของ ไม่รู้เป็นเงินของใครแต่เงินตัวนี้น่ะเราสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ร่วมกับทางเจ้าที่สาธารณสุข ร่วมกับทางเจ้าที่สาธารณสุขตั้งแต่ที่แต่ก่อน ทางอนามัยทางสาธารณสุขเขาจะบอกว่าเป็นเงินของเขาเพราะว่าเอาให้เขาทำแต่ในหน้าในหน้าที่โดยตรงแล้วมันไม่ใช่มันเป็นเงินขององค์การบริหารส่วนตำบลนี่แหละร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
ประจำตำบลรับผิดชอบร่วมกันแล้วก็อสม เงินมันจะเข้าเป็นเกณฑ์เงินจะเข้าเป็นเกณฑ์เกณฑ์ตามรายหัวรายหัวนี้ทุกวันนี้ประมาณสี่สิบบาท แล้วก็เงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบล ถ้านายกอย่าเผลอนะว่าอุดหนุนไปทำไม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออบตขนาดเล็ก การเท่าผมก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาคูณกันถ้าเรารับเงินมา แสนห้าสปสชมาแสนห้าเราก็ต้องอุดหนุนไปสามหมื่น สามหมื่นไปบวกกับเงินที่สปสชมา อันนั้นเป็นเงินยอดของเราที่จะได้ปฏิบัติงานในหน้าที่เองปฏิบัติงานตามแผน ทีนี้การจัดการบริหารนี่ ผมขออีกสิบนาทีคงคงจะสรุปได้มันจะมีทำเป็นหมวดมันมันจะมันจะมีทำเป็นกิจกรรม มันจะมีอยู่สี่กิจกรรม ทุกกิจกรรมมีท่านละเว้นไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าเวลาเขาตรวจเขาจะมีข้อเสนอมันจะมีกิจกรรมที่หนึ่งก็กิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ กิจกรรมงบประมาณแก่หน่วยบริการสาธารณสุข กิจกรรมที่สามก็เสริมสร้างสุขภาพ กิจกรรมที่สี่ก็บริหารกองทุน แต่ละโครงการนี่เขาจะให้เอาเงินจากเงินกองทุนสุขภาพนี่แหละไปบริหารจัดการ เริ่มต้นจากการประชุมแผนการประชุมแผนก็หมายความว่ามีมีมีนายกบางท่านไม่รู้ว่าแผนเราใครเป็นคนเขียนแผนนี่คือคณะกรรมการแผนก็มีอสม ทุกหมู่บ้าน มีผู้ใหญ่บ้าน มีสาธารณสุข มีมี มีผู้บริการโรงพยาบาลชุมชน แล้วก็มีนายกมีกำนันนี่แหละเป็นคนร่างแผนขึ้นมา ทีนี้แต่ละแผนนี่มันต้องให้เข้าหมวดสี่กิจกรรม ถ้าขาดกิจ แผนอีกขาดกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมไปไม่ได้ต้องให้เข้าครบทั้งสี่แผนสี่หมวด แต่เราจะเลือกใช้ให้ได้ หมวดหนึ่งนะเราจะเลือกใช้สองสองกิจกรรมก็ได้หมวดหนึ่งเราจะเลือกใช้สามกิจกรรมก็ได้แต่เราต้องให้ทำให้ครบทุกกิจกรรม อย่าไปบังคับ
ท่านนายกผมขออนุญาตนิดนึงนะครับอยากจะสรุปเนื่องจากเวลาเราสั้น อยากให้ได้ประเด็นที่ว่าท่านได้เรียนรู้อะไรจากอบต.บางแสนบ้างและอยากจะให้อะไรมา
ครับครับ
ขอให้ให้ขอสักสามนาทีจบครับ
สรุปแล้วก็คือ ผมมาอ่าผมมาอ่าดูงานตำบลบางแสน ดูตามอ่าอันนั้นก็ ในในโครงการก็ดีมากแต่ว่ามีข้อติอย่างหนึ่งก็คือ แผนแต่ละแผนถ้าไม่ลงกิจกรรมกิจกรรมที่หนึ่งมีแผนอะไรบ้างกิจกรรมที่สองมีมีแผนอะไรบ้างกิจกรรมที่สามมีแผนอะไรบ้าง กิจกรรมที่สี่มีแผนอะไรบ้างเพราะว่าคนที่ไม่รู้เลยมองดูแล้วไม่รู้เลยว่ามีกิจกรรมแผน แผนมันเข้าหมวดกิจกรรมไหนมันจะสรุปย่อไม่ได้ อันนี้ก็อยากขอเพิ่มเติมให้ท่านนายกท่านได้ ได้ได้ได้เพิ่มเติมให้เพราะว่าอย่างอย่างคนที่มาวันนี้ไม่รู้เลยกิจกรรมนี้มันเข้าแผนไหนมันก็ไม่รู้แต่ว่าท่านกลับไปแล้วอย่าลืมอุดหนุนกองทุนสิบไอ้ยี่สิบสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าไม่อุดหนุนตรงถ้าไม่อุดหนุนเงินตรงนี้น่ะทางสปสชเขาว่าองค์การของท่านไม่มีความรับผิดชอบเขาจะไม่อุดหนุนเงินคืนมาให้ ทีนี้เราไปแบ่งกันอสม อ่าไปคุยกันให้เรียบร้อยว่าอันนี้นายกขอนะอันนี้ท่านเอาไปนะไปหาอ่าเอาเอาไปหาเสียงได้ตามที่ท่านนายกบางแสนพูดเลยก็ขอขอบคุณครับผมแค่นี้ครับผม
ครับเชิญกลุ่มที่สองครับผมท่านได้เรียนรู้กระบวนการและวิธีคิดอะไรจากอบต.บางแสนเชิญครับ
ค่ะก่อน